สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้ก็มา เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง DIY by I-Zone Teen นะครับ วันนี้ก็จะมา เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับผ้าเบรกดิสหน้าของ Nissan Big M BDI นะครับ ก็ตัวนี้ก็ จะเป็น ของฝาแดงนะ รุ่นฝาแดงนะ อันดับแรกเลยเราก็ถอดล้อนะครับ ถอดล้อแล้วเพื่อ อะไร <laughs> ทำทุกอย่างนะ ถอดล้อเพื่อจะถอด ตัวปั๊ม เบรกตัวล่างนะครับ วิธีการถอดของผมนะครับ ก็ ง่ายๆนะ ก็ไม่ยุ่งยากนะ ใครจะเอาไปทำไปใช้งานหรือเอาไปเป็นแนวทางในการถอดเปลี่ยนเองนะก็ได้นะครับ <coughs> หลังจากเราถอด น็อต ล้อเบอร์ 21 ออกไปนะฮะ มันจะมีน็อต ด้านหลังของปั๊มนะ ตัวบนเป็นน็อตยึดหูปั๊มนะครับ ตัวล่างจะมีตัวหนึ่งตัวนี้ จะเป็นน็อตยึด ปั๊มนะครับนะตัวนี้ เราจะถอดตัวแค่ตัวนี้นะครับ เบอร์ 12 นะครับประแจเบอร์ 12 โดยใช้ประแจเบอร์ 12 ในการไขออกนะครับ แต่อันดับแรกในการถอดปั๊มตัวเนี้ย ถ้ามันมีการใช้งานแม่ปั๊มมันจะบีบอยู่นะมันจะฝืดนะครับ ฝืดแล้วทีนี้เราจะงัดตัวแม่ปั๊มไม่ออกนะ วิธีการของผมง่ายๆนะครับ คือ มันจะมีร่องอยู่ นะ ร่องในจานดิส เราต้อง ใช้ไขควงนะยัดเข้าไปในร่อง นะ และง้างมันออกมานะ คือดึงเข้าหาตัวนะครับ ให้ปั๊ม มันดันลูกสูบ ลูกปั๊มเนี่ยกลับไปนะครับ นะ ลูกปั๊มตรงนี้ คือมันยืดออกมาสุดแหละ และทีนี้มันทำให้บีบ จานดิสเรานะ เราก็เลยต้องงัดทางนี้ให้ลูกปั๊มเนี่ยมันโดนดันกลับไปนะครับ มันถึงจะง้างออกได้นะครับ ซึ่งมันเป็นวิธีที่ ช่างส่วนใหญ่ เขาทำกันนะฮะแต่ช่างสมัยใหม่ อาศัยแต่เครื่องมือนะครับ เครื่องมือในการ ถอดหลายๆอย่างนะ โดยการอัด ลูกปั๊มตัวนี้เข้าไป มันจะมีประแจหรือ อุปกรณ์พิเศษนะ ในการบีบอัดมันเข้าไป คือจริงๆแล้วผมมองว่ามันไม่จำเป็นนะครับ <laughs> โอเคเนาะเราก็ทำตามวิธีของเราแล้วกัน นะใครอยากจะทำตาม ที่ผมทำก็ ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะครับ ก็สามารถทำได้นะ หลังจากที่ผมดึง ดึงแม่ปั๊มเข้าไปแล้วผมก็จะมาคลายประแจ คลายน็อตเบอร์12นะครับ นะอันนี้ก็มือเดียวนะมันก็จริงๆมันไม่ได้ยุ่งยากนะ ก็ทำได้นะครับ หลังจากที่เราถอดแล้ว เราก็สามารถยกปั๊มเบรกขึ้นมาได้เลยนะครับ เนี่ย มันก็ง่ายๆนะครับ ง่ายๆมันจะไม่ไปยุ่งยากอะไร ง่ายนิดเดียวนะนี่เราดูจากระยะปั๊มนะ คือมันออกมา เกือบจะสุดแล้วนะครับจริงๆมันตรงถ้วยมันมีแค่ตรงนี้นะ และนี่ ลูกปั๊ม มันจะอยู่ในนี้และโดนน้ำมันเบรกดันออกมา จนใกล้จะหมดแล้วนะครับ นะ โอเค ทีนี้เราก็มาดูผ้าเบรก โอเคผ้าเบรกก็ ถือว่า ยังใช้ได้อยู่นะครับ ยังหนาอยู่ แต่ทีนี้เพื่อความสบายใจนะ คุณพ่ออยากจะเปลี่ยน เลยต้องเปลี่ยนให้นะครับ โอเค นะ อาการเหมือน เบรกมันลื่นแล้วนะครับ มัน เหมือนมันไม่กิน นะ มันแข็งไม่เฉยๆนะ เบรกแล้วมีอาการไหลนะครับ คล้ายๆว่าอายุการใช้งานมันเกินกำหนดนะ เบรกแล้วเบรกไม่อยู่ ไอตัวส่วนจาน ตัวนี้ผมลองวัดความหนามาแล้วนะยังอยู่ในมาตรฐานนะครับ22 มิลนะครับ นะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ครับผมหลังจากที่เราพิจารณาแล้วนะว่า มีอะไรเสียมั่งนะฮะเราก็ไปซื้ออุปกรณ์มานะครับ ว่าเราจะต้องเปลี่ยนอะไรมั่งก็มี ผ้าเบรกนะฮะ ผ้าเบรก เนี่ยรายการ ก็มี ผ้าเบรก1ชุดนะครับ520แล้วก็ เขาเรียกสายน้ำมันเบรกนะครับ สายอ่อนนะฮะแล้วก็ชุดซ่อม นะฮะ ก็ตัวที่ใช้ก็เป็นตัวตลาดทั่วไปนะที่ร้านอะไร มีทั่วไปนะครับเป็นของคอมแพค จริงๆไม่ค่อยอยากใช้นะตัวนี้ <laughs> มันมีฝุ่น แต่มันก็ดีเหมือนกันนะฮะมันจะเตือนเราว่า พอใกล้จะหมดแล้วมันจะเป็นฝุ่นแดงๆนะ เนี่ยอันนี้ก็ชุดซ่อมปั๊มเบรกนะครับ ตัวนี้เราก็จะมาซ่อมปั๊มเบรกด้วย นี่นะครับ รหัสของเขา นะ แล้วก็สายอ่อน สายน้ำมันเบรกด้านซ้ายนะครับ อาการรั่วซึมนะฮะ อันนี้ของใหม่ นะครับ อันนี้ของเก่า ก็ บางได้ที่นะครับ ใกล้จะหมดนะ ของใหม่ก็หนา มีร่องมีอะไรนะ ของเก่าซึ่งไม่มีร่องแล้ว นะครับ สายอ่อนก็มีตรงนี้ มีคราบน้ำมันรั่วซึมนะ ตัวนี้ ทำให้เบรกเรา เหมือนเบรกไม่สนิทใจครับ มันเบรกแล้วมันอยู่จริงแต่มันก็หายไป นะ เราก็จะมาถอดด้านหลัง ตัวนี้ที่มีน็อต เบอร์ 12 นะครับ ตรงนี้ก็เป็นคีมล็อกบีบเอาไว้นะ กัน น้ำมันเบรกมันไหลออกมานะ ก็บีบไว้ก่อน นะ เราจะทำทีละอย่างนะ เราจะถอดไปเปลี่ยน ลูกยางตัวนี้ก่อนนะครับ ลูกยางตัวนี้ถ้าสมมติมันรั่วมันขาดนะ มันจะทำให้เกิดสนิมด้านใน แล้วทีนี้ลูกปั๊มเราเวลามันเกิดสนิมแล้วมันจะไม่ดีดกลับนะครับ มันจะค้างทำให้เบรกติดอะไรประมาณนี้ครับ นะตรงนี้ถ้าเรารู้แล้วเราก็ ต้องทำการแก้ไขเปลี่ยนมันใหม่นะครับ ถ้าใครเปลี่ยนผ้าเบรกก็ตรวจเช็คได้นะฮะ สามารถเปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยครับ จะได้ไม่ต้องเสียค่าช่างหลายเที่ยวนะฮะ ค่าช่างก็ 400-500 start up นะครับ ถ้าเปลี่ยนเที่ยวเดียวเขาก็จะคิดรวมให้นะ แล้วแต่ ร้านแล้วแต่ช่างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาถอด ด้านหลังออกก่อนนะ ถ่ายทำคนเดียวนะ <laughs> ก็จะยุ่งยากนิดนึงนะ ครับผมหลังจากที่ทำการถอดนะครับ ถอดออกมาแล้วนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่า ลูกปั๊มนะมันเป็นคราบสนิม คราบสนิมทั้งตัวเลยนะครับ เนาะ กล้องมันไม่โฟกัส นะ แต่ก็ โอเคนะเนี่ยโอ้โหสนิมทั้งนั้นเลยนะ มันทำให้เกิด อาการปั๊มเบรกค้างหรือเบรกไม่ทำงานนะเบรกไม่ขยับ เนื่องจากมันติดสนิมมันก็เลย ไม่สามารถขยับตัว เข้าออกในกระบอกปั๊มได้นะนี่ ปั๊มด้านใน นะนี่ฮะผลเกิดจาก ลูกยางขอบลูกยางขาดนะครับ แล้วก็ทำให้ เกิดสนิมข้างในนะครับ นะ ก็จริงๆแล้วตรงนี้ ถ้าเราไปเข้าศูนย์เขาก็ต้องแจ้งให้เราเปลี่ยนนะครับตัวนี้ แต่ทีนี้ เราทำเองนะ ก็คงต้องใช้มันต่อไปนะครับ แต่จริงๆก็สมควรต้องเปลี่ยนนะครับ ไม่อยากจะแนะนำให้ มาทำการทำความสะอาดแล้วก็ใช้ต่อนะครับ แต่เนื่องจากรถไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ก็ทำความสะอาดเดี๋ยวเราทำความสะอาดโดยการใช้กระดาษทรายนะครับ มาขัด นะขัดบริเวณรอบๆลูกปั๊มตัวนี้จริงๆมันจะเคลือบสาร อะไรก็ไม่รู้นะที่มันทำให้ลูกสูบมันลื่นนะชุบโครเมียมอะไรประมาณนี้นะ แต่มันไม่ใช่โครเมียมนะมันเป็น อะไรที่ดีกว่านะเพราะว่าโครเมียมถ้ามันเจอพวกน้ำยามันจะลอกจะหลุดไปนะ โอเคก็นี่เป็นสาเหตุ ของอาการ เบรกสั่น ถึงพวงมาลัยนะ เบรกไม่อยู่นะเบรกหายนะ ถ้า มีการเปลี่ยนผ้าเบรกนะเราก็ควรตรวจเช็คนะลูกยางตัวนี้ด้วย ลูกยางที่มันอยู่กับปั๊มเนี่ยครับถ้ามันเกิดฉีกขาดเกิดสนิมมานะสมควรต้อง แก้ไขเลยนะครับ มันจะเป็นอาการเรื้อรังนะ มันจะทำให้ อู่หลายๆช่างนะเขาก็จะแจ้งว่า จานคดจานเอียงอะไรก็ไม่รู้ต้องเสียค่าเจียจานอีก400นะครับ ครับผมหลังจากที่เราทำความสะอาด เสร็จแล้วนะครับก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ งาน มันจะเป็นสนิมขุมนะครับนี่อันนี้สนิมค่อนข้างลึกนะครับ <coughs> นะฮะ ตัวนี้จริงๆถ้าเป็นในศูนย์บริการเขาจะแนะนำให้เปลี่ยนนะครับ แต่ของเรา มันรถไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับก็ตามอาการครับแก้ไข ใช้ไปครับ <laughs> นะ ตัวนี้ นะสีมันจะเงาๆแบบนี้นะ นี่ นะป้องกันสนิม นะครับ ส่วนนี้เป็นชุดซ่อมนะมันจะมีแหวนกันน้ำมันนะ ที่อยู่ในร่องของเสื้อปั๊มนะ แล้วก็ ยางกันฝุ่นนะครับ ตัวนี้จะให้มาครบเลยนะครับ ยี่ห้อนี้นะ250นะครับ ส่วนนี้ เสื้อปั๊ม ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับก็ยังไม่แห้งนะ ก็ให้ดูข้างใน ก็ใช้กระดาษทรายขัดปกตินะครับ ส่วนผมจะใช้เบอร์500นะ500เบอร์พันมันรู้สึกจะนานนะครับ <laughs> กว่าจะขัดได้ ประเด็นสำคัญก็คือร่องนะร่องในร่องตรงนี้ต้อง ไม่มีสนิมนะครับร่องน้ำมันด้านใน นะส่วนร่องยางกันฝุ่นนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ นะครับ ด้านใน เสื้อปั๊มก็ ถือว่าปกตินะครับ ไม่มีรอย สนิมนะครับ โอเค ก็เดี๋ยว ผมจะทำสี บรอนซ์เงินนิดหน่อยนะฮะ ทำสีบรอนซ์เงินแล้วก็ ทำการประกอบนะครับ ครับหลังจากที่ทำสี แล้วนะครับ แล้วก็ใส่ลูกยาง กันฝุ่นกันอะไร กันน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะได้สภาพหน้าตาแบบนี้นะครับ และผมก็ใส่ สาย อ่อนนะสายอ่อนน้ำมันเบรกไปเลยนะครับ เพื่อที่ว่าไปถึงจะได้ถอด ตัวเก่าแล้วก็ใส่ตัวใหม่เลยนะครับ เราก็ ถึงขั้นตอนที่จะต้องไปประกอบแล้ว ก็เดี๋ยวจะประกอบ เสร็จก็เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูอีกรอบนะฮะแต่ตอนช่วงประกอบคงไม่ได้ถ่าย ให้ดูแล้วครับ เพราะว่า ทำคนเดียว <laughs> ถ่ายไม่ได้นะครับ โอเค ครับผมก็จบกันไปนะครับ เปลี่ยนชุด สายอ่อนนะครับ สายอ่อน แล้วก็ใส่ผ้าเบรกชุดใหม่เข้าไปนะครับ ก็หนาตึบๆนะฮะ นี่ สุดนี่เลยนะครับ ครับ ก็หลังจากที่เรา ประกอบนะก็เป็น ไข น็อตตัวนี้1ตัวนะเบอร์12นะครับ น็อต สายอ่อน1ตัวนะฮะ แล้วก็น็อต ตัวล่าง1ตัว เบอร์12ทั้งหมดนะครับ และเราก็มาทำการไล่น้ำมันนะครับ วิธีไล่น้ำมันของผมก็ ค่อนข้างจะง่ายนะไม่เหมือนใคร นะเอาสายยาง นะมาเสียบ เพื่อไม่ให้มันพุ่งมันกระเด็นนะครับ แล้วเราก็ คลายน็อตได้เลยนะฮะ และทีนี้เราก็จะเห็น พวกฟองอากาศพวกน้ำมันนะ มันจะไหลออกมาโดยอัตโนมัตินะไหลออกมาเองเลยนะครับ นะก็นี่เป็นน้ำมัน นะที่มันออกมานะครับ เนี่ย มันจะไหลออกมาเองนะครับ อันนี้คือผมเปิดไล่อากาศไปแล้วนะครับ ก่อนจะทำวิดีโอ นะก็อันนี้ให้ดูเฉยๆนะว่าวิธีไล่น้ำมันของผมทำไงนะ อันนี้ทำคนเดียวนะฮะแล้วก็เดี๋ยวตอนประกอบเราจะทำการไล่น้ำมันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ไล่น้ำมันโดยใช้คนเหยียบเบรก นะฮะ เดี๋ยวต้องเรียกผู้ช่วยมาช่วยนะ แต่อันนี้ก็คือจบนะครับจบ ขั้นตอนการเปลี่ยน นะผ้าเบรก นะครับ อันนี้ของเก่านะครับ ส่วนนี้ ของใหม่ นะของใหม่ ก็อีกข้างหนึ่งฮะอีกข้างหนึ่งยังไม่ได้ทำนะครับก็ ทำโน่นทำนี่ทำไปเรื่อยนะฮะทำให้มันดี นะครับผ้าเบรกอันเก่าก็ ร่องไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ รุ่นนี้แปลกนะไม่มี ไอ้ขาสแตนเลสที่วิ่งดังแก๊ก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 นะ แต่คือเส้นตรงนี้เป็นเส้นกำหนดของผ้าเบรกนะครับว่า หมดอายุนะ ตามที่เรียนมานะ โอเค แล้วก็ตัวนี้สายอ่อนนะตรงนี้ มันรั่วซึม ตรงคอเนี่ยครับ นะ อาจจะมองไม่เห็นนะเนี่ยนี่มันรั่ว โอกาสแตก และทีนี้ก็จะเป็น สาเหตุของอุบัติเหตุ เนื่องจากเบรกแตกนะครับ พอดีเรามาเห็นมาเจอก่อนเราก็เลยเปลี่ยนนะ โอเคคลิปนี้ก็คงจบไว้แค่นี้เลยนะกันนะครับใครอยาก จะเปลี่ยนอยากจะทำหรือสอบถามรายละเอียด เรื่องวิธีการทำ หรือร้านอะไรยังไงก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์เอาไว้ให้นะครับ ก็เผื่อใครสนใจเข้ามาก็เข้ามาในไลน์กลุ่มได้นะ ผมจะ มีช่างอยู่ในกลุ่มหลายๆคนนะ ศึกษาสอบถามกันได้นะครับโอเคครับนั้นขอจบไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ